ขวานเพชรสอสวนภักดี แปดสิบ ครั้งชนะ หกสิบห้า แพ้ สิบ แล้วก็เสมอ ห้า ครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ พุทโธ ไฟเตอร์มวยไทยครับ นายอนุวัฒน์หนูกลับครับ นักชกจากพัทลุง หัวหน้าคณะ ผู้จัดการคุณนราทอคุณนราวุฒิทองลาดนะครับ หรือว่าสทขาวครับสทขาวคุณนราวุฒิทองลาด แล้วก็มีนายหัวมิตรนครนะครับ หรือว่าคุณสุเมธซื่อสัตบงกฎพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตอาสาบางแก้วที่พัทลุงครับ โอ้โห ถือว่าเป็นค่ายเบอร์ต้นๆของภาคใต้เลยครับ จิตอาสาบางแก้ว นักชกในดวงใจกันรุ่นพี่ร่วมค่ายแล้วครับ ดาวดังเลยครับคนนี้มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ห้าสิบแปด ครั้งชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบ แล้วก็เสมอ สาม ครั้ง นี่ครับ รายการนัดดีในวันนี้ต้องขอบคุณด้วยกับทาง ซี พี ครับ เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณ ซี พี เอฟ ไปแล้วครับ ว่ากันต่อเลยครับ ยกแรก รองคู่เอกอ่ะแล้วก็เรียนแจ้งโปรโมชั่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ของ Toyota K Motor มาช่วงนี้จะถึงงานมอเตอร์โชว์แล้วด้วยครับ เรียนเชิญนะครับ ก็ไปจองได้นะครับ ในงานมอเตอร์โชว์เลยครับสำหรับรถยนต์คุณภาพของ Toyota จาก Toyota K Motor หรือว่าจะไปจองผ่านทางโชว์รูมก็แหมโปรโมชั่นสุดพิเศษเหมือนทางในงานมอเตอร์โชว์เลยครับ ก็เนี่ยแหละครับ ที่สำคัญเลยตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปี รับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก สิบ ปีครับ แล้วก็ยังมีแผนลดแลกแจกแถมส่วนลดพิเศษอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ โดย Toyota K Motor นะครับ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับ โทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก Toyota K Motor ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์ของเรานะครับทางหน้าจอช่อง True for You ก็เหมือนเดิมเลยนะครับสองชั่วโมงกับคู่มวยที่น่าดูมากๆเลยครับปราสาทชัยสิทธิ์จอมยุทธเจอมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ นิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกับเพชรกาฬสินธุ์ต่อหมอศรีสู้ศึกทีซีมวยไทยครับเจอกับสามารถปิ่นสินชัยแล้วก็คู่เอกเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับป้องกันตำแหน่งแชมป์ True for You นะครับเจอกับเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันเวลาสวยๆแบบนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับมวยมันวันศุกร์ทางหน้าจอช่อง True for You ครับ ในการประกบคู่มวยของทีมงานเพชรยินดีครับนำทีมโดยโปรโมเตอร์โบ๊ทของเรานะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับยกแรกนะครับผ่านไปนาทีครึ่งอ้าวอาวุธก็เริ่มจะออกแรงๆกันแล้วนะครับคู่นี้อย่าลุกไปไหนนะครับ หนึ่งกับสองนี่สี่สี่นะครับแหมเลขอาถรรพ์เลยครับพี่บอลสี่สี่ครับ
โอ้โอ้โอ้ดูครับแม่จะเป็นตองสี่หรือเปล่า หรือว่าแม่ให้กรรมการด้านล่างสามท่านได้ทำหน้าที่ออกคะแนนบ้างครับ โอ้โห แม่วันนี้นี่เดือดจริงๆครับศึกเพชรยินดี ผลงานการจัดของโปรโมเตอร์โบ๊ทครับมาเรียกว่ายิ่งจัดยิ่งเข้มข้นยิ่งจัดยิ่งดีแล้วครับแล้วแฟนๆท่านใดอยากจะชมใครชกกับใครครับมีคู่ในดวงใจนี่แจ้งไปได้เลยครับทางหนุ่มโบ๊ทนะครับมาทิ้งข้อความไว้ทาง inbox อะไรก็ได้หมดเลยครับหนุ่มโบ๊ทนี่พร้อมเปิดรับทุกความเห็นของแฟนๆแหละครับอ่ะติดตามครับตอนนี้อุ้ยแม่บวกบวกแม่หวาดเสียวคุณติ๊บกลัวว่าจะไม่ครบยกอีกแล้วคู่นี้
แน่นอนแล้วครับยี่ห้อของเพชรยินดีครับถ้าเดือดแล้วถ้าน็อกแล้วแม่เดือดทั้งรายการน็อกทั้งรายการครับเดี๋ยวดูครับ คิวทองนี่ส่งสัญญาณแล้วครับเล่นหนักเล่นแรงก่อนเลยครับเจาะยางขว้างกระจก ทางด้านของพุทโธนี่ไม่ตกใจครับยืนนิ่งๆตั้งไว้ดักถีบทำลายจังหวะไปก่อนครับ
อ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งคิวทองก็เปลี่ยนไปใช้พยัคฆ์พันล้านนะครับแล้วก็กลับมาใช้คิวทองเหมือนเดิมครับแฟนมวยจำได้ครับคิวทองชื่อนี้ก็มีหนึ่งเดียวในวงการมวยครับคิวทอง
บาทแต่ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่เยอะเลยครับรับไป สามหมื่น บาทแล้วก็นักชกที่เกิดแผลแตกครับทางแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกที่สองครับยกแรกเห็นไปแล้วครับ จังหวะเดินเตะขาเจาะยางของคิวทองครับแล้วก็จังหวะสองของพุทโธครับที่เน้นป้องกันก่อนยกนี้ยกที่สองครับคิวทองยังคงเปิดเกมแล้วครับคำเป้าหาจุดโฟกัสครับที่จะโจมตีครับมีแข้งซ้ายแข้งขวาขณะที่พุทโธยังคงตั้งรับอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับบอส
คู่นี้เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งหนังชีวิตเลยครับ เพราะว่าชื่อมวยประสบการณ์รูปร่างช่วงชกยี่ห้อแม่ใกล้เคียงกันมากๆครับขึ้นมานี่แฟนมวยก็ยังไม่รู้แหละครับว่าใครมีภาษีดีกว่ากันนะครับแดงนี่คิวทองนะครับลูกศิษย์พี่นุ้ยสี่มุมเมืองครับส่วนน้ำเงินนี่พุทโธจิตอาสาบางแก้วเดิมครับแต่ว่ามาสวมสีเสื้อของในหัวมิตรนครไฟเตอร์มวยไทยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาวันนี้ของดีเลยครับคู่นี้เอาขยับ โอ้โหดูมาคิวทองดูครับขยับแล้วมาดู น่ากลัวแล้วครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาพุทโธ มาดูเครื่องยังไม่ติดเครื่องยังไม่ร้อนนะครับหาเครื่องติดเมื่อไหร่นี่มาตียันเช้าโอ้แต่ว่าดูครับคิวทองตอนนี้ใช้ลูกหนักลูกแรงทักทายเพื่อนไปก่อนครับ
อืมนี่แหละครับทางด้านของพุทโธรู้ดีครับว่าถ้าจะเดินเข้าไปคว้าคอนี่มันอันตรายแล้วก็เสี่ยงมากๆเลยครับคิวทองมีลูกหนักครับคอยติดเบรกคอยเล่นงานครับเพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้ครับเนี่ยครับดักจังหวะสองไว้ก่อนมีแข้งซ้ายหน้าแข้งขวาคอยสลับครับขณะที่คิวทองลูกหนักลูกแรงยังมีมาต่อเนื่องครับ
ดูทั้งคู่นี่ตั้งใจเลยนะครับหวังจะแจ้งเกิดนะครับเพราะว่าผลงานล่าสุดนี่สะดุดแพ้ทั้งคู่ครับคิวทองล่าสุดก็แพ้เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยครับพุทโธนี่แพ้เจเจอพิมลศรีครับ นี่เป็นคู่รองนะครับศึกเพชรยินดีแล้วก็คู่เอกคู่ต่อไปนี่ห้ามพลาดเลยครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนกับแก้วกังวาน วี เค เขาใหญ่ครับมาสีเสื้อดียี่ห้อดังทั้งคู่ครับนี่เป็นคู่รองครับยกสองครับ
มาดูครับ ขยับขยับหาจังหวะช่องเข้าทำกันอยู่ครับแล้วก็นี่ครับ มาดูดูไฟแดงคิวทองครับลูกศิษย์พี่นุ้ยโอ้ย อ่า นี่ครับมวยเก่งสองภาคแล้วครับไฟแดงยโสธร มาน้ำเงินครับมวยเก่งของภาคใต้ครับมาเจ้าพุทโธเมืองลุงเมืองลุงอุ้ยแม่เมื่อกี้สูงไปนิดเดียวครับไม่งั้นได้ลุ้นอีกแล้วครับรางวัลศิลปะแม่ไม้มวยไทยโอ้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 ย
โอ้โหบวกแล้วอุ้ย
โอ้ยแม่หวาดเสียวหวาดเสียวครับปลายยกสองขยับขยับ
หวาดเสียว
หมดยกที่สองพักแป๊บเดียวครับ จำกัด โสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสมโอทีครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทอ่ะแล้วก็พี่จินเจเจครับ โอ้ย
โอ้โห
มอบรางวัลเพิ่มเติมมาครับแต่ก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยและจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทโดย เจ เจ ปอซาวน่า เจ เจ ปอไก่ชนร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นเนี่ยครับมาแจ้งว่าเป็นแฟนมวยทู
โอ้โห
โฟร์ ยู รับส่วนลดมิกเซอร์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับอ่ะต้องขอบคุณด้วยครับพี่จินเจเจโอ้แต่ว่าตอนนี้บนเวทีคุณติ๊บคุณติ๊บ
โอ้โห รางวัลมีอาวุธก็มาหนักๆแบบนี้แหละครับแม่คิวทองเองครับยังคงเปิดเกมเล่นแผนเดิมแล้วครับเดินเข้าหาชวนทะเลาะออกอาวุธไปเรื่อยครับขณะที่ทางด้านของพุทโธยกนี้แผนเดิมแต่ว่าเน้นอาวุธมากกว่าเดิมครับบอส
โอ้อาวุธออกกันรุนแรงเลยนะครับยกนี้ครับร้อยสิบเจ็ด
อืม
อ่าคู่นี้ดูทรงแล้วก็มีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่กรรมการด้านล่างสามท่านจะไม่ได้โชว์ใบคะแนน
โอ้ จะเอาอีกแล้วเหรอ
เอออ้าวพยัคฆ์พันล้านหรือคิวทองกางเกงสีแดงครับพุทโธกางเกงสีน้ำเงินอ้าวบวกสองบวกหมัดเอ้ามาเด้งไปตีมา
โอ้โห ศอกมาโอ้ยโอ้โห
โอ้ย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 มาดูครับ โอ้ยมากรรมการนรินทร์บอกมากลางเวทีโอ้โหแล้วยิ่งพอมันสู้กันกลางเวทีนี่จังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาโอ้โหดูครับกรรมการสับมือบอกชกติดเข้าไปคิวทอง มาพุทโธนี่ครับมายิงหมัดหนึ่งสองวงในขวางเสียบขวางเสียบมา
จังหวะสองจังหวะดักแทงของพุทโธนี่ต้องบอกว่าแทงได้เจ็บครับแต่ว่าสิ่งที่คิวทองครับทำให้ทางด้านของพุทโธหนักใจก็คืออาวุธหนักๆแรงๆแล้วครับที่มาทุกทิศทางครับบอส
อ่ะ คู่นี้นี่แม่เชื่อว่าอยู่โอ
โอ้ย้
ย
อกซ้าย
มา
โอ้ยดีไม่โดนนับโอ้โห้
โอ ยเสียหลักด้วยโดนอาวุธด้วยเอาละครับเอาละครับมามีเรื่องแข้งขวาคนละทีอ่ะต่อยลำตัว
ใจหายแวบ โอ้โห เอา
วงในตีได้ไหมตีซ้ายมาครับมากรรมการตีหลังมาบอกว่าถ้าเอาไม่ออกอาวุธนี่แยกเลยครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับมาส่งสัญญาณเตือนกันแล้วครับคู่นี้ มาประมาทนิดเดียวนี่มีโอกาสเลยครับอ่าติดเข้าไปคิวทองดูครับอ่าขยับขยับมาขวาโอ้ยมายังดึงหลบได้สวยอยู่ครับพุทโธ
เริ่มมีชิงออกก่อนบ้างเหมือนกันครับพุทโธครับเอาคิวทองมีฮุกซ้ายพุทโธจังหวะนี้เกี่ยวแล้วเททิ้งไปครับเอา เรียก เสียงเชียร์เรียกความมั่นใจกับตัวเองได้บ้างแล้วครับในช่วงปลายยกที่สาม
อ่ะอีกยี่สิบวินะครับจะมีช็อตอะไรที่คุณผู้ชมนี่แม่จะได้ลุ้นอีกไหมครับอ่าขยับพุทโธเอาแข้งขวาครับแหมไม่บังไม่บังครับเดินหน้าตีได้ไหมเด้งตีครับโอ้โห คู่นี้ไม่เคยชกกันมาแต่ต่อยกันเหมือนโกรธกันมาเลยครับอีกห้าวิหมัดขวาจิ้มไปครับพุทโธอ่าพยัคฆ์พันล้านหรือคิวทองอ่ะหมดยกสามพักแป๊บเดียวครับ
ดูแลบริหารงานและลงมือสอนให้ด้วยตัวเองเลยครับที่สาสกุลยิมนะครับขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับ
โอ้โห เอายกนี้ยกระดับครับทางด้านของคิวทองครับแม่บรรยากาศสถานการณ์เป็นอย่างไรไม่รู้ครับแต่ว่าภาพที่เห็นบนเวทีณตอนนี้กำลังเข้าสู่ยกที่สี่นี้ใกล้เคียงกันมากๆครับบอส
อ่ะแล้วก็ยกนี้อย่าอย่างอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าสองคู่นี้จบยกนี้ครับไม่แน่ครับ
เอา เอา
และแลกอาวุธกันแบบนี้ดิอ้าว
จบไหม
คิวทองแดงนะครับ
ไอ
พุทโธ นักสู้จากพัทลุงแม่เหลี่ยมแล้วก็แทงซ้ายก่อนจากครับ
โอ้โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาเดือดไม่เดือดครับท่านกรรมการนรินทร์นี่โอ้โหเบรกเกมสุดตัวเลยครับเอาตอนนี้ โอ้โห ดูครับมาชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันเหลือเกินครับลองคู่เอกขวาสวยครับคิวทองมาคืนคืนคนละแข้งดูดูครับ
โอ้โหมาถึงตรงนี้ครับต้องบอกว่าได้คนละทีดีคนละอย่างครับคิวทองนี้ได้ลูกเดินลูกขยันออกอาวุธได้ชัดครับขณะที่ทางด้านของพุทโธนี่กินเหลี่ยมกินทรงอยู่ที่ว่าชกทรงไหนจะเข้าตากรรมการแล้วครับบอสแบบนี้
อ่ะยังเดินเหมือนเดิมนะครับคิวทองวันนี้ตื้อครับตื้ออ้าวหลุดละซ้ายแต่ซ้ายไม่หลุดครับแทงคืนมาพุทโธโอ้โหคู่นี้ดูเดือดเร้าใจกรรมการออกแรงเยอะหน่อยแยกมาครับลุยกันต่อ
โอ้โห อ้าวอ้าว
อ๋อโหนี่ครับมายกสี่ช่วงกลางยกกลางยกเปิดเกมเข้าไปคิวทองมาขยับ ขยับจะออกขวาแล้วก็มาออกซ้ายโอ้ยดูครับ มานี่ครับพุทโธขวาสกัดไว้แต่ว่าคิวทองไม่สนเบียดติดชิดในเข้าไปครับตอนนี้ กรรมการนารินบอกกลางเวทีก่อนกลางเวทีก่อน
ลูกหนักและความต่อเนื่องของคิวคิวทองนี่แหละครับสร้างความกดดันครับให้กับทางด้านพุทโธครับจังหวะจะทำ ต้องระวังต้องพะวงความหนักของคิวทองแล้วครับมาถึงตรงนี้ครับต้องปรับเปลี่ยนแผนแล้วครับพุทโธครับเดินบ้างครับเพราะต้องดู
อ่ะแล้วแล้วพอเดินแล้ว
เอาเอาเอา
เดินแล้วก็ทำได้ด้วยนะครับอ้าวแข้งขวาไปครับขวามา
เออ
อ่าในในในตั้งไว้ขวางไว้กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับดูเดือดเร้าใจเลยครับอีกสี่สิบวิปลายยกที่สี่ครับ
โอ้โหดูครับมาอ่ะพุทโธครับมาเปลี่ยนเซิร์ฟพุทโธเดินเปิดเกมบ้างอือแต่ว่าตอนนี้มากลางเวทีชิงจังหวะชิงจังหวะดูดูมาขวางไว้คิวทองมาพุทโธวงในจับแต่ว่าตีกันไม่ถนัดครับอ่ะกรรมการแกะแยกออกมาก่อนครับ
ครึ่งนาทีสุดท้ายครับยกที่สี่เอาดูครับคิวทองขยับซ้ายปลายปลายเท้าไม่ถึงครับพุทโธสืบเข้ามาหาจังหวะแข้งขวาเตะท่อนแขนได้เอาคิวทองแทงคืนจังหวะนี้เหลี่ยมของพุทโธแทงแล้วคามาคิวทองพยายามจะหาจังหวะคืนแต่ว่าไม่ได้ครับบอส
อ่ะในช่วงท้ายๆปลายยกครับเหลืออีกสิบวิมาช่วงโค้งสุดท้ายยกสี่อ่าซ้ายพุทโธแข้งขวามาบังได้ขวาคืนไปครับยังไม่ถึงครับมาเชื่อว่าลุ้นกันถึงสามนาทีสุดท้ายอีกแล้วครับ
โอ้โห สุดๆครับ
โอ้มันจริงๆพักแป๊บเดียวครับ
ไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เค มอเตอร์ คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับสี่ยกที่ผ่านมานี่น่าเสียดายครับต้องทิ้งไปก่อนครับเอากันยกนี้สามนาทีนี้ว่าใครดีกว่าใครครับบอลชิงดำ
อ่ะ อยู่ที่ยกนี้แหละครับแม่และชื่อคิวทองด้วยนะครับคิวทองก็สนุกครับ
อ่า อ่า
อ่าชิงดำยกนี้
ชอบชอบตบดำด้วยดิแบบนี้
เออกินแดงและดำนี่แต้มสูงสุดนะครับอ้าวแข้งขวาไปพุทโธเด้งขวาคืนมา
โอ้โห
โอ้ยดูดูดูครับ มาอ้าวอย่างนี้คุณออคุณติ๊บบอกไว้ชิงดำชิงดำมาใครจะได้ดำเม็ดสุดท้ายเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับโอ้โห มาตอนนี้มันโอ้โหลูกเกมนี่มันมาดูเหมือนจะเฉือนกันแข้งสุดท้ายเลยหรือเปล่าแบบนี้คุณติ๊บ
นั่นแหละครับ ต้องเฉือนกันแบบปลายจมูกครับพุทโธมองทีมงานครับเอายังไงดี มันอกมั่นใจครับคิวทองเองก็เหลือบมองยังไงดีลูกพี่เอาต่างคนต่างต่างมั่นใจถ้าจะเดาตามอาวุธนี่แม่ท่านผู้ชมลองให้คะแนนไปพร้อมๆกันครับว่ายกนี้ใครชนะรวมห้ายกแล้วใครดีกว่าแต่ถ้าดูจากชื่อครับสถานการณ์ชิงดำชื่อคิวทองกับพุทโธแม่เดาไม่ยากเลยพี่บอล
ครับครับ
อ่ะลุ้นกันครับอีกนาทีกับอีกสามสิบวิครับโอ้โหคู่นี้ภาคเดียวไม่พอแล้วครับคิวทองกับพุทโธ
โอ้มันจริงๆ
ใกล้เคียงกันมากเลยครับเดี๋ยวจบคู่นี้ย้ำนะครับว่าคู่ต่อไปที่ห้ามพลาดเลยครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนครับเจอกับแก้วกังวาน วี เค เขาใหญ่ครับต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับเพชรรุ่งเรืองต่อให้ครับหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วนะครับอ่ะคู่นี้อีกไม่กี่อึดใจครับ
โอ้โหดูครับมาเกมการชกคู่นี้นี่ มาถูกอกถูกใจกองเชียร์ถูกอกถูกใจทีมงานทั้งสองฝ่ายครับ อ่าแล้วก็นี่ครับแหมนั่งชมมวยไปด้วยยิ้มไปด้วยเลยครับโปรโมเตอร์ผู้จัดของเราครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์อ่าถ้าให้อ่านใจนี่ก็คงว่าคงจะคิดว่าคู่นี้นี่มันภาคสองเจอกันอีกทีเมื่อไหร่ดีเวทีไหนดีครับโอ้โหดูครับโอ้ชกได้ยอดเยี่ยมประทับใจแฟนๆทั้งสองฝ่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับลูกศิษย์ของพี่นุ้ยหรือว่าพุทโธไฟเตอร์มวยไทยครับลูกศิษย์ของ ท่านสทขาวหรือว่าแล้วก็พี่ดอนสุราชครับในหัวมีดดูครับโอ้ดูมั่นใจมั่นใจมากๆทั้งคู่เลยคุณติ๊บ
อืมถ้าจะพูดถึงผลงานทั้งหมดครับสี่ยกจนถึงยกนี้นี่ต้องบอกว่าทำได้ดีทั้งคู่ครับ พุทโธเองก็อยู่ในเกมอยู่ในแผนของเขาครับตั้งรับออกเน้นๆคอยหาจังหวะหาโอกาสเอาคะแนนครับขณะที่คิวทองครับมีลูกหนักมีลูกขยันก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมแล้วครับไม่ว่าใครจะได้รับการชูมือครับบอส
อ่ะ อีกสิบวินะครับ กรรมการชนินกรรมการธงชัยกรรมการไพฑูรย์ชอบไข่ครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วนะครับ แต่ภาคเดียวไม่พอครับคู่นี้ คิวทองกับพุทโธครับ อ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันครับพี่บอลครับ
ครับโอ้โหนี่ครับมาลุ้นระทึกเลยครับรองคู่เอกของเรา นี่ครับมาท่านกรรมการนลินครับ ใบแรกผ่านไป ใบที่สองตามมา และจบที่ใบสุดท้ายมุมแดงครับโอ้โห วันนี้คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับเฉือนชนะพุทโธไฟเตอร์มวยไทยแบบสุดมันเลยครับโฉมหน้าผู้ชนะเดี๋ยวต้องดูครับไฟที่สองนี่จะมาเมื่อไหร่ครับคู่นี้สุดๆจริงๆครับมันมาก คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนี่ผู้ชนะหล่อเลยครับโอ้โหนี่ครับ และในช่วงนี้ครับเราจะมี